สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่น PUBG Mobile ที่จริงตอนนั้นได้อัปโหลดไปแล้ว PUBG Mobile แต่เรายังไม่ได้อัปโหลดนั่นเองนะ ซึ่งมันนานเราก็เลยไม่ได้ทำใหม่นั่นแหละคลิปใหม่ที่จะลงนะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะ เพราะว่าคลิปมันนาน 40 นาทีแล้วก็ขี้เกียจลง ลงก็นาน ก็เลยมาอัดใหม่เลยดีกว่านะ วันนี้เราจะ เรียกอะไร เราจะมารีวิว ก็คือโหมดใหม่ที่เป็นก็คือโหมดอันนี้แหละ เวลาเราเล่นเข้าไปใช่ไหมแล้วเวลาเราลงอ่ะ มันจะขึ้นเรืออยู่ให้เราไปเรือนั้นก็จะมีสิ่งของเช่น เราต้องเก็บเหรียญทอง หรือก็เหรียญเงินนะแล้วก็ถ้าเราเลือกสมมุติเลือกพลังติ๊กถ้าเอาติ๊กนะ ถ้าเรากดติ๊กถูกตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบพลังแห่งพลังนะ ก็ถ้าเราอยากอัปเกรดเราต้องเก็บมอนเทปเป็นเราจะได้อัพถึงเลเวล2แล้วก็ต้องเก็บ4อันเพื่อแลกเป็นเลเวล3แต่ถ้าเราเอาออกก็เป็นโหมดปกติ แล้วก็ map ใหม่นี้ก็เป็นแบบ เขา map ก็ใหม่นะ แล้วก็จะมีปืน RPG หรือปืน bomb อะไรนี่แหละนะ มันจะเป็นระเบิดอะคล้ายระเบิดปกตินะ แต่มันจะเป็นแบบระเบิดติดตั้ง คือสามารถติดกำแพงได้ว่างั้นแค่นั้นแหละ นะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาเล่น โหมด สมรภูมิอาวุธนั่นเอง สมรภูมิอาวุธ เดี๋ยวพาไปดูเลย อันนี้ไม่ได้มาจะแบบ ไม่ใช่ว่าเราจะมา แบบใหม่ไม่ใช่นะ เราจะมาเล่น โหมดสมรภูมิอยู่แล้ว ใครสมมตินะใครอยากดู อ่ะ เดี๋ยวก็คอมเมนต์นะ เดี๋ยวเราจะได้ทำให้ โอเคถือเป็น
Team match, let's go.
อันดับแรก
Reloading!
ต้นไม้
First point for the red team! Cover me!
เยเดนที่ไหน
No mercy! Reloading!
ไอ้ซองจะก็ไอ้ซองจะต้อง โอ้มันเป็น
Killing spree for the red team!
ตอนนี้เรายังนำอยู่นะ ไอ้ซองจะก็ กิ่งกิ่ง
Nice shot! Enemy down! Cover me!
บางทีก็จะเป็นตู้นี้
No mercy! Dead! Killing spree for the blue team!
คุณหยุด
Target down!
ที่จริงมันไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็น
Dead!
ไปเลยเหมือนกับ เราต้องพยายามเวลาเราได้สูงสุดแล้วเราต้องแซงอีกฝ่ายหนึ่ง
Target down!
ยิงไปยิงให้กับแตก
Enemy down!
แล้วเราต้องแปดนะอันดับที่8ก็จะเป็นระยะประชิด ให้เราใช้กระทะด่วนๆ
Expired!
โอ้ลูกเตรียมพร้อมปนจิกทีนี้เราต้องลูกศรเพราะว่าเราใช้
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
โอ้มีปัญญาเกินคือเราต้องเราอุตส่าห์เราได้ที่หนึ่งแล้วนะเราต้องให้ ไม่จริงปืนลูกซอง S12K เนี่ย
The blue team is about to win!
แต่มันไม่ค่อยถนัดนะมันดิ้นคนมันแบบไม่ดิ้นแบบสุดเราจะมันบุกแล้วก็ยิง
Cover me!
ตูมมากกว่า นะ S12 อุ้ยมันจะเข้าเราแล้วอะ ไม่นะเราต้องชนะเราเป็นความอยู่ความ
Reloading!
มันไม่ อยู่ในเรื่องของระยะประชิดเลย จริงๆอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในระยะประชิดแบบ มันจะไม่อยู่ในระยะแบบ
Cover me!
เพื่อนเราอุตส่าห์นำเลยเนาะ ให้เรายิงดิ เออ <laughs> บ้ามเลย
Nice shot!
ถ้าจริงปืนพวกแบบว่า มัน มันจะอยู่ใกล้ได้แต่ มันไม่ค่อยดีนะ DBS อะแต่มันก็แรงมาก
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
แรงเกิน
Reloading!
โอ้ อุตส่าห์แล้วอุตส่าห์แล้วโอ้ย อุตส่าห์แล้วก็เพิ่มอุตส่าห์แล้วก็เพิ่ม มันจะชนะ เราต้องแซงมันให้ได้เพราะเรามีความมั่นใจมั่นคง นำทีมกาย นะโมนะโมพุทธายะ
Enemy down!
นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวะ เป็นยอดอเมริกา
Killed!
เป็นไงครับของยอดอเมริกา
Expired!
Blue team victory!
เย้ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมเก่งอ่ะ ชมตัวเองด้วย งางางา ง้อเป็นไงนะท่านผู้ชม เก่งว่ะ โอ้โห เก่งจัดจัดโอ้โห เก่งเกิน เล่นแบบสู้ตายมาก แล้วเมื่อกี้เผลอไปปรับเป็นโยนอีกโอ้โห เสือยังดีเก็บกระทะทัน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ Goodbye.